มาชมเครื่องลุงหมายซื้อมาพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดับตัวไหนดับตัวไหนดับตัวไหน เฮ้ย <laughs> พ่อดับตัวไหน <laughs> ซื้อมาจากบาทพ่อ
100
ซื้อมา100พี่น้องติดอยู่ดิ ลุงหมายฉันสิมาแต่งซ่อมก็สิขายต่ออีกได้อีก เอ้ย เจ้าเฮ็ดดีๆเด้อมันสิพาเจ้าไปเด้ คุบบ่ทันเด้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเอาไม้กระโดดบงเปงบงเปง
ก็ติดอยู่
หมุนติ้วติ้วมันมีแนวเหยียบพี่น้อง มันมีแนวเหยียบต้องมีคนหนึ่งถือไว้ให้เนาะ มันติดเชือกมันติด บ่หมุนแล้วรู้แล้วว่าติดนะบ่หมุนแล้ว บ่เอาแล้วบ่หมุนแล้วรู้แล้วว่าติด ติดอยู่เด้อพี่น้องนี่ยายหมายซื้อมา100ยายหมายก็สิมาแต่งขาย ได้จักเล็กจักน้อยโอ้ยแล้วสิดีตาเจ้าของบอกว่าพอแล้วพอแล้ว ยังมาปั๊มจองจองอยู่ บอกว่ารู้แล้วมันติดอ่ะนะ
ก็อยากจะติดดูอะ
สิดีตาเจ้าของอีกอยู่ เหล็กเลยฟาดหน้าเจ้าของ จัดการนี้ไกลๆกันพี่น้อง นั่นน่ะมันหมุนอยู่ดังปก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 อยู่
มันติดนะ
ติด เฮ็ดมัน ยังมาปั๊มอีกอยู่ อัน
ตัวไป
เครื่องเรือเด้พี่น้องนี่ นั่นน่ะมันหมุนอยู่ติดอยู่แต่พ่อใหญ่หมายแล้วบ่รู้จังหวะ มันเป็นเครื่องเรือเด้อพี่น้อง เครื่องเรือหางนี่แหละเรือเขาเจ้าอัน
L200
หาปูหาปลานี่แหละ
ฮอนด้า
ฮอนด้าบ่
ฮอนด้า ห้าแรง
หัวเพิ่นก็จะเป็นกลมคักงอกก็งอก <laughs> ผู้ชายหนีก็ยังหันมาใส่อยู่
ห้าแรง
มันติดอยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็ขาย เดี๋ยวก็มีคนมาถามว่าเท่าใด จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ นี่ยายหมายซื้ออันเศษเหล็กมาเด้อพี่น้องจ้า แต่ว่ามันยังติดอยู่ มันหมุนอยู่ แต่ว่าเชือกดึงบ่ได้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ ยายหมายหอบแล้ว จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า ถ่ายมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ยายหมายซื้ออันของเก่ามาจ้ะ นี่ ยายหมายซื้อของเก่ามา 100 ยายหมายก็สิซ่อมขายจักหน่อย ก็ได้กำไรนิดๆหน่อยๆขึ้นมา อันประมูล 100 จ้ะ ให้เท่าไหร่ก็ว่า ประมูลขั้นต่ำ 100 <laughs> จ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า